ดอกบัวกำลังงามๆดีนะทักทายกับน้องยุพินฟองเกิดนะคุณอัมพร นะยินดีนะคะยินดี ยินดีด้วยครับขอบคุณครับนะยินดีด้วยกับน้องไพจิตรศรีใสนะคะบอกว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีกับน้องไพจิตรด้วยนะคะ คุณยายงุ่มง่ามนะใช่เนาะนะ เรียบร้อยแล้วกินข้าวเมื่อเช้านี้กินข้าวกับปลาทูทอด ทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันสม่ำเสมอนะทำสม่ำเสมอ เมื่อเช้านี้เนาะก็ลงตกพอไม่มีธุระจะไลฟ์ฝนก็ตกใช่ไหมสรุปรวมประมาณเนี่ย <laughs> น้องผงแก้วนะ ดีใจด้วยเนาะเราก็จะได้พูดคุยกันนะฮะ เพื่อนๆเนาะที่มาห้องแล้วบางทีเราก็เอ๊ะเพื่อนคนนี้หายไปไหนเนาะคิดถึงกันนะ คิดถึงให้ค่ะน้องอุดมนะคะน้องอุดมก็สวัสดีกับคุณเจี๊ยบนะคะ ดูนี่เขาแจ้งเลยแต่ก่อนหน้านั้นไม่แจ้งนะ ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ น้องบัวลำนะคะสวัสดีนะจ๊ะนะ ที่เจอกันเลยเราเป็นยังไงบ้างเนาะไปถึงไหนแล้วเพื่อนฉันทนา พอดีช่วงนั้นเพื่อนเข้าเพื่อน ค่ะเราก็เนาะทำไปเนาะคุณยายเนาะนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะสุมิตาก็อยู่ในช่วงของนะคะการรอนะรอรับใบประกาศอยู่นะว่าจะได้คำพรค่ะนะคะวันนี้สุมิตามีเพื่อนใหม่นะคะนะคุณน้องพัศนีจากจังหวัดศรีสะเกษจ้ะนะ น้องนิรินทร์นะเนาะนะคะ เพราะว่าบางทีนะ เราสุมิตาก็เคยนะบางทีเรา รักนะ ธิดารัตน์คำคองแก้วเป็นยังไงเนาะนะฮะกำแพงเพชรมีฝนไหมอ๋อนะฮะพัศนีบอกว่าอยู่ศรีสะเกษ น้องนิรินทองคำ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะน้องนิรินนะ วันนี้ขายของหรือเปล่าเนาะวันนี้น้องนิรินก็ทักทายกับคุณอุดมสุวมาศนะฮะอ่าน้องไพจิตรนะสวัสดีค่ะคุณสายชนนะฮะทักทายกับ ดีใจด้วยเนาะเราก็จะได้พูดคุยกันนะฮะ เพื่อนๆเนาะที่มาห้องแล้วบางทีเราก็เอ๊ะเพื่อนคนนี้หายไปไหนเนาะคิดถึงกันนะฮะคิดถึงเด็กค่ะ จ้าอยู่ศรีสะเกษโอ้บ้านใกล้ๆกันนี่แหละเนาะนะถ้าไปจากสระแก้วไปทางบุรีรัมย์ขึ้นไปทางนั่นหรือเปล่าเนาะเพราะจะไม่เห็นเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงในการของเอ่อรอยืนยันตัวตนเนี่ย พอลงเวทีปุ๊บเป็นพับนะ สวัสดีทักทายกับคุณอารีวิเชียรเลิศด้วยนะคะ รวบมือนั่นแม่นึกแล้วนึกแล้วนะ วัยรุ่นรุ่นใหม่ นะ อ๋อนะ แม่จิ้มดูเวลาแล้วน้องฮ่องเต้คุณนะ น้องเมตตานี่ก็นะเราก็รู้จักกันนานเนาะนะน้องเมตตานี่ก็อีกหนึ่งท่านนะน้องนะ น่ารักนะน้องนะน้องเขาน่ารักเลย นานๆข้ามาส่งกำลังใจให้สุมิตาก็ยินดีน้อมรับกำลังใจนะคะ เจี๊ยบสาวสักแก้วนะคะก็สวัสดีปรับให้ <laughs> ปรับตัวเองให้เข้ากับเหตุการณ์ <laughs> ถ้าเราไปไลฟ์ตอนช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจะนั่นหน่อย น้องอุดมสุวมาศ น้องบัวลำนะคะน้องบัวลำก็มาน้องบัวลำบอกซามาทับ ขอให้ผ่านไวๆครับนะค่ะนะฮะสุมิตาก็เป็นกำลังใจให้คุณอัมพรเช่นกันเนาะนะคุณอัมพรก็กันเคยมานะทักทายกันเนาะนะฮะผ่านมาก็ต้องตามคอมเมนต์แล้วก็เพื่อนก็ไปก็ยังดีเนาะนะใกล้กันนะ ขอบพระคุณคุณยายมากเลยนะคะ นะ คุณอัมพรบุราครลำก็สวัสดีค่ะคุณอารีวิเชียรเลิศนะคะ คิดถึงอยู่นะคะคุณอารีนะเราเนาะช่วงโอ้ยนะวันนี้มีเสียงรบกวนเนาะก็เลย นะฮะเราก็อยากเนาะให้ห้องเราเงียบๆนะฮะ จะมานั้นตอนท้ายๆแล้วนะผ่านมาก็นะคะในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ ผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะ ได้นะคะ คุณยายมาให้กำลังใจกับสุมิตาแล้วนะคะ ขอบคุณมากมากต้นนะตั้งไหว้สวัสดีงามๆนะหลานลูกชายห้องเต้ก็สวัสดีป้าพวงแก้วแล้วนะจ๊ะแต่ ทักทายสวัสดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ น้องยุพินฟองเกิดนะคะน้องยุพินนี่ก็ผ่านแล้วนะคะผ่านแล้วเนาะนะ บางบางทีถ้าเกิดว่าเพื่อนน้อยๆก็จะได้นั่งจดชื่ออยู่แต่ถ้าเพื่อนมาเยอะๆจดไม่ทันแต่ก็นะ เหมือนจะเหนื่อยๆ อ่านคอมเมนต์หลายโบ้นะนะ แล้วห้องเต้นี่สรุปว่ามีไลฟ์วันไหนบ้าง น้องเออเพื่อนจันทนาว่าติดถึงนะนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลา ลงคลิปเท่าไหร่จ้าอ๋อนะคะ สุมิตาอยู่อำเภออรัญนะคะนะคะอำเภออรัญจังหวัดสระแก้ว เป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนอยู่เชียงใหม่นะฮะ น้องอุดมนะสวัสดีจ้านะทักทายกับคุณพรนิพานะคะ น้องบัวอยากทำอยู่เนี่ย <laughs> ยัง นะ ยัง ยังเขินเขินอยู่นะบ้านดูกวาดบ้านนี่นะ กวาดบ้านเมื่อวานแม่ก็เลยมากวาดกวาดบ้าน ฝนตกน้ำปรับให้ ปรับตัวเองให้เข้ากับเหตุการณ์ ถ้าเราไปไลฟ์ตอนช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจะนั่นหน่อย วันไหนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน มีธุระ ฝน ไม่ แต่เพื่อนก็จะ ขึ้นน้อยหน่อยขึ้นไลฟ์สดน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นช่วงกลาง น้องพัศนีออกอากาศอยู่ที่ไหนเนาะน้องเจี๊ยบนะน้องเจี๊ยบสาวสักแก้วนะน้องเจี๊ยบก็ไม่เนาะวันนี้หนูมาช่วยแม่ปิดบ้านพอดีเลยขอบคุณนะจ๊ะอ้าวนะฮะ พวงแก้วบอกห้องเต้ถัง ขออภัยนะ เรียงลำดับไปนะไปไปมามาไปได้ไม่ครบอีก <laughs> นะ ค่ะนะน้องบัวลำบอกว่าตนีนะคะทักทายกับคุณยายงุ่มง่ามนะ อ่ะสุมิตายินดีต้อนรับค่ะคุณยายงุ่มง่ามนะคุณยายก็นะวันนี้วันเสาร์แล้วเนาะนะคะ อ่า สวัสดีทักทายเพื่อน Facebook ชาวเรียวครีเอเตอร์ที่ สุมิตามาแล้วแจ๊ะพี่ก่อนค่ะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แวะมาทักทายพูดคุยเนาะนะคะขอน้องบัวลำนะน้องแก้วนะคะนี่ก็ป้ายแดงเลยนะคะผ่านสองอย่างเลยเนี่ยน้องทองปอนสีขันนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพัศนีก็บอกทักทายค่ะคุณอุดมนะ คุณคุณพัศนีทักทายกับคุณอุดมสุวมาศนะ ก็สวัสดีค่ะทักทายกับคุณอุดมสุวมาศนะคะ ทักทายสวัสดีค่ะ น้องเมตตาก็สวัสดีกับคุณอัมพรด้วยนะคะ น้องยุพินนะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้รู้จักกับน้องเมตตาคำมุงดีไวๆจ้ะน้องบัวลามพี่เป็นกำลังใจให้นะคะน้องไพจิตรศรีใสนะคะน้องไพจิตรก็มานะคะบอกว่าแวะมาส่ง วันนี้สุมิตาเขาไม่ได้เอาสมุดมาจดชื่อไว้เนาะนะคะ บางรวบมือนะนะแม่นึกแล้วนึกแล้วนะ วัยรุ่นรุ่นใหม่ นะ อ๋อนะ แม่จิ้มดูเวลาแล้วน้องฮ่องเต้นะคุณยายนะคะคุณยายก็ทักทายกับคุณอัมพรบุรา